เอ้ย
ผู้ติดตาม 200อ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในช่อง
เพื่อนที่โรงเรียน ที่โรงเรียน
ฟีฟ่าแคทแนปโอเคนั่นเอง
เป็ด อาเป็ด
วันนี้
เอาปีก
ญาติอาเป็ด
เราอยู่ที่บ้านพี่เรานะครับ
เยอะแยะไปหมด ไม่ถึงได้ไง
ตอนนี้อยู่ที่สวน
ยกเว้นกูเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่สวน
พี่จะได้รหัสนั้นหรอ
อะไรหมายถึงอะไร
ลื่นนะลูกนะเดิน
รหัสหลักที่กูเล่น คือมันป้ารหัสไนกี้ ไนกี้สีขาวๆอ่ะ ขับเบายม
ตัวอะไรมันมาเจาะ
กูว่ามั้ง
ตัวอะไรมันมาเจาะเป็นรูเลย
ฮะหนอนดิลูก
ไม่เกมอะไรเวลาเป็น
ทิ้งยานาน
ไม่ที่นี่
หนอนมันเลยเจาะ
เขาที่รู้ว่าปล่อยบอลไม่ได้
อันนี้ต้นทุเรียนต้นเล็กนะครับของบ้านพี่ผม
มันจะไปยิงเลยแบบ
ต้นทุเรียน
ทำอะไรอ่ะพี่ฟ้าทำอะไร
ดูต้นไง
เปล่า ไม่มีอะไร
กระโดงหน่อย
อยู่ปออะไรแล้ว
ดูน้ำดิ
มาไม่เห็น
ป.3แล้วครับ
ป.3แล้ววะ
ใช่
โอ้ยแป๊บเดียว แป๊บเดียวกับตกไหนก็
เออเรียนมาได้ไงวะ
ตัวจัดเลยเนี่ย
เอาดิ อะไร
เฮ้ยโอ้ย
ทำ
ตามดิ
ดูน้ำ น้ำโคตรแฉะ มีตัวอะไรอยู่บ้างวะในน้ำเนี่ย
ไม่ชอบกระโดด โบชอบเล่นกิ่งข้ามมากเลย
ทำอะไร
ไม่หมายถึงว่ามันหายากไงในพวกเบญจพรรณอ่ะ เบญจพรรณส่วนมากเขาจะมาเป็นกิ่งข้างหมดกระโดงจะไม่ค่อยมี
กิ่งข้าง
โดนหายาก
ใช่
เพราะยอดมันหายากอยู่แล้ว
เข้าใจไหมเนี่ย
กระโดง
หนอนตอนนี้ยังหายากเลย ไม่ได้ทิ้งหัวมันหายาก
หมอนยังหายากเลย พี่แอดทำอะไร
ยกก็สิ ยกภาษารถเข็น
แต่ให้น้องยกแต่น้องล้ม
ถ่ายรีวิวเลยรีวิวพี่เป้รีวิวพี่เป้ทำงาน เอาไปลง ที่กระต๊อก
ต้องเอา ย้าย
ลื่นนะลูกนะเดินไปเดินมา ล่มแผลแผลล่มแผลนะ
ย้าย เอากล้องวางไว้ตรงไหนให้มองเห็นเอากล้องวางไว้ตรงไหนตรงไหน
มองไป วางไว้ตรงไหนอ่ะ
วางไว้ตรงไหนดีกล้อง
น่ะ
อ่ะ หาก่อนเลย
มันที่ว่าออกเลย
ให้เห็นใครอ่ะ
ฮะ ใส่ในกล่องนี้
เฮ้ยทำไม
แล้วสุกยังไงอ่ะ
เฮ้ยตอนนี้เรากดถ่ายวีดีโออยู่
ไม่เห็นอะไร
อืม
แล้วก็มีที่หู
น้องเยอะ
ตัวนี้น้องกูยกมา
เอามาได้ไงเนี่ย หยิบตรงไหนมาเนี่ย
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวโน่นไปหยิบที่ยายยกมาโน่นหยิบที่ยายยกมา
หยิบอันไหน
เดี๋ยวหยิบก็ ว่าอยู่มันแปลกๆวะเนี่ย เอา20ต้นอ่ะเป้นับให้ด้วยนะ
เอา
6
กี่ต้นแล้ว
6 6 6 6 18แล้วครับ
เท่าไหร่นะ
18
18
แล้ว20ไป
เออเออนะ ไปหมดเลยนะ
ว่าง
ไปเที่ยวงานมายัง หืม
บุกรถไม่ไหว
ไปเที่ยวแหลมสิงห์มายัง
กูต้องไปขี้อะไรเนี่ย
เอาเสร็จแล้วไม่
พอละลูกพอละ
เอา
พอละโทรศัพท์
มาจับโทรศัพท์เอา
โอ้โอ้ว่าอย่างนั้นอย่างนั้นเดี๋ยวมึงกระดกกันไปไหวหนูมาทางนี้หนูเดินมาทางบนนี่ลูก
ถ่ายวิดีโอมา
หนูมานี่
เขาถ่ายวิดีโอเขาอยู่
หนูนี่
เอาถ่ายวิดีโอไปลง TikTok ไปลงสตลง
โอ้ เดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกหนูเบอะ
เขาถ่ายอยู่เมื่อกี้เนาะ
โอ้
นี่ครับ เขาไปนู่น
เห็นนะ ล่มไงท้องชนะ
เขาไปกันนู่นแล้วทุกคนเห็นปะเขาไปนู่นแล้วนั่นน่ะ เห็นปะเห็นเขาปะเขาเล่นกันอยู่น่ะ เสื้อส้มกับเสื้อขาว ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว นู่นแล้วเห็นเปล่าทุกคนเห็นเปล่า มันจะมองไม่ชัดหน่อยนะของทุกคนนะ
ลูกฝังลง ลูก
เห็นปะ เห็นจังตอนนี้ผมซูมให้แล้วนะ
มันไม่มีว่าว
เนี่ยผมซูมให้
เล่นว่าวที่นี่
ใกล้หน้าเลยนะ มองเห็นนั่ง ซูมอีกงั้นซูมอีก ซูมอีกซูมอีกซูมให้ใกล้มาก โอ้โห
ถ้างั้นวันนี้มึงก็ว่างเลย ตัวเมียมึงเล่นเกมเหรอ นี่เหรอ กูมีอยู่2 คน
จะรู้ได้กี่ตัว21ป่ะ
21
แล้วที่บ้านมีเหลือบ้างปะ
ที่บ้านนะครับ
อ่ะ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วใช่ไหม ไปตลาดไหนพวกเนี้ย
มันไปทับไซครับ มันนึกจะเงียบมันก็เงียบเลยอะ
ใช่ใช่ พอมันเงียบมันก็เงียบแต่พอนั่นมันก็
ใช่ครับพอจะออกมันก็ออกเฉย
เออมันก็ออกง่ายเออเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันก็เหมือนบ้านเราแหละช่วงไหนออกออก
เนี่ย อย่างวันเนี้ย ออกง่ายก็ออกง่ายเลย
ย่าไปตลาดไหนอ่ะ
ผมจะ ดูเขาทำงาน
ไปมะขามมาครับ
อ๋อวันนี้มาขามฝนมันแรงด้วยวันเนี้ย
ใช่ครับแต่มันติดตรงที่ว่าคนมันก็ออกน้อยอยู่ดีครับเพราะว่ามันเป็น วันพระ
เออ
มาแล้ว
มันทำได้หลายแต่ว่า
แต่ไม่ได้กินของเขาคือพวกกัมมี่ ไม่ใช่รอดตาย
เท่าไหร่ครับยาย
ไปวันวันงานขึ้นแต่มา พยายามเฉียวช้า ไอ้นี่ไม่อาจไว้ใจใครได้ ว่ารักคือโลกฉันก็จะโลก ด้วยอดใจที่มันพร้อมตายเขาว่ากันว่าก่อศึก คนไหน
ได้เอาตังค์มาทอน
ว่ารู้ให้ดีว่าเราจะทำเพื่อใคร
รีวิวถ่ายพี่เป้แนะนำพี่เป้
ไม่จะต้องการปกป้อง
ทำปลาอยู่ที่ไหน
ไอ้ วันนี้ติ
เผื่อคนมาดูช่องฟีฟ่าก็จะได้มาถูก
ไม่ใช่ของจะสืบต่อไป ทุกวันที่ไม่พ้น
รีวิวทางกลับบ้านแบบ
บอกให้จะ ได้ฉันไม่แค่ วัน
นี่กี่พัน
ไม่รู้
เท่าไหร่กี่บาท
นะ
เนี่ย
1,500 500 บวก500 100,000
100,000 เลยเหรอ
10,000 10,000
เหรอ
10,000
เท่านี้10,000เลยเหรอ
เออ
โอ้โหเรียนที่ไหนเนี่ย เรียนที่ไหน อย่าบอกก็เลยว่าเรียนสี่เดชอายเข้า
ทำไม
2,000เอง500บวก500ก็1,000ไง
500บวก500 1,000
เออ บอกพี่เป้ไม่รู้เรื่องเลย500บวก500ได้10,000
เฮ้ย
เฮ้
ตึงอ่ะ
ออย่าไปบอกเขาว่าเรียนสี่เดชพี่ไออายเขา
จบซีดีเหมือนกันด้วยว่ะ
อยู่ห้องเดียว
ไป
อยู่ห้องเดียวกับไอ้มิ้นท์
บอกไอ้หนูมันก็มีพิษได้บอกงั้น
ห้องไหนวะ ห้องหนึ่ง
ห้อง7
ห้องเจ็ด
น้องยังเล็กอ่ะน้องล่างตีนป่ะน้อง
เออล้างทียัง
<laughs>
เลอะนะ เข้าห้องย้ายไม่ได้นะ
ยายกลับมาป่ะยายอ่ะ ฮะ
ยายยังไม่ลงมาครับ
ขึ้นหายายมาไหมเหรอ
ไม่ แม่ติดแอร์ให้กี่ตัว
ไม่แอร์อีกตัว ตัวเดียว
ของหนูก็ตัวเดียว
เอ้า
เอ้า
ตัวกูสองตัวเองงั้นน่ะ
อ่ะแล้วตอนนั้น
ไม่รู้
เพิ่งติดเด้อ
จริง
เพิ่งติดเมื่อไม่นานนี้ครับประมาณได้3-4 วันแล้วครับ
ติดห้องมือห้องอาเป็ดเหรอ
ติดห้องอาเป็ดเขาก่อนเลยเขามาถึงเขาติดปั๊บเขาอวดเลยนะเขาบอกว่าห้องหนูมีแอร์นะ <laughs> ห้องยังเปิดพัดลมอยู่เลย
ทีเนี้ยนอนแอร์แล้วทีเนี้ยเล่นโทรศัพท์เพลินเลย
ก็ไม่ไปหาย่าเลยปกติเสาร์ที่ต้องไปนอนบ้านย่าพอมีแอร์ไม่ไปเลย
เออ
นอนนี่ยาว
นอนยาว
ชอบนะ
เย็นเนี่ย เขาไปแล้วเย็นสบายเกินอะว่างั้นเนี่ย
กลับมาจากโรงเรียนนะเปิดแอร์ก่อนเลยแล้วค่อยออกมาทำการบ้านแล้วเข้าไปจะได้เย็นเลย
อืม ก็เข้าไปทำในห้องเลย
อืม
แม่ไม่ให้อะแม่บ่นยับเลย
อ่า
โดนไม่โดนใครโดนแม่
เข้าไปนอนในดูในห้องเลยสบายทีเนี้ย
บอกพี่เป้ยังว่าห้องหนูมีแอร์นะแต่บ้านพี่เป้เขาก็มีแอร์นะ
ยิ้ม
จำฟูกูได้ป่ะฟูกูอ่ะ ไปดูฟูกูอ่ะไอ้ฟูกูอ่ะ
ใครอะ
ใคร
ไอ้ฟู
ฮะ
หนูอ่ะหนู
หนูอะหนูอะหนูที่พี่ฟ้าเลี้ยงไงแล้วพี่เป้เอามาเลี้ยงต่อไง
จำได้เปล่าลืมแล้ว
จำได้เปล่าหนูแฮมสเตอร์อ่ะ
ไหน เออจำได้แล้ว
นี่อยู่ในห้องพี่เป้อะ
ขอไปดูหน่อย
แก่แล้วมันไม่ค่อยจะออกมาเล่นแล้ว
กินยังไม่ออกนอนแต่ร่องเหลืองมันก็ออก
ขอดูหน่อย
แต่มันไม่เหมือนตอนที่มาช่วง
ไหน
เนี่ยเพิ่ง
นี่
ไหน
นอนอยู่ มันอยู่ไหนวะ อยู่นี่
ตะมันแก่ยังไง
แย่แล้ว
อ้าวน้อง
อืม
น้องหน้ายาว
อืม
อืม อืมน่ารัก
แย่แล้ว อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจำได้ไหมนะ น้องเขาจำหนูได้ไหม
ไม่รู้สิ
หนูเคยเลี้ยงน้องมัน เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเกาะหนูอะ
นอนแล้ว
มันง่วง
ค่อยออกเล่นแล้วเมื่อก่อนวิ่งไว
ออกไหมออกไหม
นอน
อืม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไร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  อะไรอะไร ไอตัวนี้ใช่ไหมที่หนูเคยเลี้ยงมา
ใช่
กี่ปีแล้วเนี่ย
2 ปีแล้วมั้ง
ที่หนูเลี้ยงมันมานะ
อืมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
จำได้ไหม จำหน้าได้ไหม จำได้ไหม จำได้หรือเปล่า ไปช่วยมาก่อนนะ เฮ้ยเป็นอะไร เข้าไปแล้ว
ไป
ไม่มีครับ หนูแฮมสเตอร์ ออกมาเร็วออกมาแล้ว